ครับ สวัสดีครับ วันนี้ไลฟ์สดอีกแล้วนะครับ 2 ช่องทางเหมือนเดิม YouTube และก็ Facebook เมื่อวานหายไปไม่ได้ไลฟ์สด มัวแต่ศึกษาข้อกฎหมายแล้วก็ไปดูงาน ที่บุรีรัมย์ สนามบุรีรัมย์ กัญชาเสรี กัญชาเสรีจริงไหม กัญชาปลดล็อกจริงหรือเปล่า ใครอยากรู้ มีคำถามอะไร ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลย กดแชร์ด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็กดแชร์เล่นๆก็ได้ครับให้เพื่อนตกใจเล่นก็ได้ วันนี้มีความรู้ใหม่ ที่จะนำเสนออันนี้ต้องบอกก่อนว่าในมุมของผมที่ผมเข้าไปในงานแล้วก็ศึกษา ในมุมของผมนะครับ ซึ่งผมไปในงานนี้ ผมก็ถามทุกเรื่องที่อยากรู้แล้วก็ดูทุกอย่างที่อยากเห็น ดูทุกอย่างที่อยากเห็นก็มีคำตอบมาให้ คนที่ดูผมในคลิปนี้เดี๋ยวจะบอกว่ามีอะไรบ้างเรื่องกัญชา ผิดหวังหรือเสียใจตรงไหน ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยเอาเริ่มเลยแล้วกันอย่าเสียเวลาครับพูดมากอีกแล้ว กัญชาไปดูมาแล้วเป็นยังไงบ้างโอ้โหผมผิดหวังบอกตรงๆผิดหวังมากกัญชา ปลดล็อกกัญชากัญชาเสรีผมผิดหวังมากเพราะ ผมเข้าไปสัมมนาทั้งเข้าสัมมนาทั้งเข้าประชุมและก็ยิงคำถาม ถามคนที่บรรยาย บอกว่ากัญชา เสรีปลดล็อกกัญชาจริงๆแล้วน่าจะจัดงาน น่าจะบอกว่างานกัญชงเสรีมากกว่า กัญชงเสรีปลดล็อกกัญชง ไม่ใช่กัญชา ผมไปดูไปถามข้อมูลหาข้อมูลมาในงานเนี่ยสรุปแล้วคือกัญชา ไม่ได้ปลดล็อก ในมุมของผมนะกัญชาไม่ได้ปลดล็อก
อ้าวแล้วเขาประกาศทำไมว่าปลดล็อกกัญชา
เป็นการประกาศเนี่ยเป็นการ เรียกเรตติ้งหรือไม่ก็ ทำคะแนนทางการเมืองหรือจะด้วยเหตุผลคนใดก็แล้วแต่โปรโมตตัวเองอันนี้ผมก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆผมถามไปว่า ไหนบอกปลดล็อกกัญชา ถ้าปลดล็อกกัญชากัญชาต้องปลูกได้เสรีถูกไหมครับ แต่ผมไปถามเนี่ย กัญชาโอเคเข้าใจได้ห้ามจำหน่ายเมล็ด ดอกช่อดอกกับเมล็ด ห้ามกันจำกัดสิทธิ์แล้วจำกัดสิทธิ์ช่อดอกกับเมล็ดเพราะเมล็ดเอาไปปลูกได้ ช่อดอกมีสารสกัดที่เข้มข้น ก็คือ ของดีอ่ะ ก็ห้ามแล้วเราครอบครองอะไรได้บ้างเราครอบครองได้แค่ ใบ ลำต้นและก็ราก ใบลำต้นราก ถ้าเราครอบครองได้ แต่เราไม่สามารถผมก็ถามไปว่าเราสามารถนำไปปรุงอาหารได้ไหมและที่ข่าวที่ออกมานำไปปรุงอาหารได้เนี่ยทำไมทำได้เขาตอบผมว่า รู้ไหมเขาตอบผมว่าไงเขาบอกว่า ต้องไปดูแหล่งที่มาว่าเขาเอามาจากไหน ผมก็ถามไปว่าแล้วใครเป็นคนเอามาได้ เขาบอกว่า ต้องเป็นหน่วยงานของรัฐ ที่ จำหน่ายให้ อ้าวหมายความว่ายังไงหมายความว่าประชาชนธรรมดาเนี่ยไม่สามารถปลูกได้ ประชาชนธรรมดาไม่สามารถปลูกกัญชาได้ ไม่ว่าจะเป็น2ต้น3ต้น4ต้นหรือ6ต้น ถ้าจะปลูกได้ ต้อง รวมกลุ่มเป็นรัฐวิสาหกิจ ไปขอที่รพสต.หรือไม่ก็โรงพยาบาล หรือก็สาธารณสุขหรือไม่ตามหน่วยงานราชการมหาลัยเพื่อทำวิจัย แต่ตรงนี้ ให้ออกมาในลักษณะของ ยา ก็คือยารักษาโรคเท่านั้น ไม่ได้ให้กินให้ใช้ ไม่ได้นำไปทำประโยชน์อย่างอื่นไม่ได้ หมายความว่า คนไทยปลูกกัญชาไม่ได้ ผมสรุปเลยหมายความว่าคนไทยปลูกกัญชาไม่ได้ แล้วผมก็ไปดูขั้นผมก็ถามเขาว่าขั้นตอนการขอเนี่ยยากไหม เขาบอกไม่ยากแต่ผมว่ายาก ความยากของมันอยู่ตรงนี้คือ ทุกคนที่ไปดูงาน ผมมั่นใจได้เลยทุกคนพร้อมที่จะปลูกอยู่เสมอพร้อมที่จะปลูกทุกคนมีผืนดินหรือไม่มีผืนดินก็ปลูกตาม ด่านฟ้าคอนโดอะไรก็ปลูกได้ แต่ทุกคนตั้งใจที่จะไปปลูก แต่พอผมไปดูข้อกฎหมายแล้วมันปลูกไม่ได้เพราะคุณต้องไปขออนุญาต ก่อน ในใบอนุญาตเนี่ยระบุไว้ชัดเลยว่าคุณจะปลูกที่ไหนโรงเรือนมีไหมถ้าไม่มีก็ต้องบอกแผนให้ชัดเจนแต่ไอ้ที่สำคัญก็คือว่า ใครจะเป็นคนรับซื้อคุณตรงนี้เป็นจุดตายของชาวบ้านเป็นจุดตายของคนไทยทั้งประเทศ เพราะ คนที่รับซื้อเรายังไม่รู้เลยว่าเราจะไปขายให้ใคร แล้วเขาก็จำกัดคนรับซื้อแค่ โรงพยาบาลหรือมหาลัยที่ทำวิจัยเท่านั้น หมายความว่าอะไร ผมก็เลยถามไปว่า แล้วไอ้มีไหมคนที่จะรับซื้อแน่ๆ ที่ทำแล้วผ่านเนี่ย เขาบอกว่า ข้อมูลตัวนี้เขาก็ไม่อยากบอกแต่เขาบอกมาแล้วมี110หรือ100กว่าเนี่ยบริษัท ที่จดทะเบียนแล้วผ่าน หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราจะทำไม่ได้ ถ้าเราอยากจะ จะปลูกเราต้องไปคุยกับคนซื้อก่อน คนซื้อ จะบอกว่าจะรับซื้อจำนวนเท่าไหร่ต่อเดือนต่อปี แล้ว เราจะผลิตให้เขาได้ต่อเดือนต่อปีเท่าไหร่คือ กำหนดสัดส่วนที่ชัดเจน แล้วให้รพ.สต.เนี่ย อนุมัติตอนนี้ มอบอำนาจให้สสจ.จังหวัดสสจ.จังหวัดก็คือมีอำนาจเซ็น ว่าจะอนุญาตให้ เราได้ปลูกกัญชาได้ไหม แต่เราจะปลูกได้ก็ต่อเมื่อ เราต้องหาคนซื้อได้ปัญหามันอยู่ตรงนี้แหละมันไม่มีคนซื้อ อันนี้ทุกคนเข้าใจหรือเปล่าผมพูดมากไป
ทำไมถึงไม่มีคนซื้อเกิดจากอะไร
ทำไมถึงไม่มีคนซื้อเกิดจากอะไร
หายากยังไง
คนซื้อเนี่ย เขาจำกัดคือ1ห้ามใช้ในเชิงธุรกิจ ก็คือเอาไปใช้เป็นผลิตภัณฑ์ อาหารเสริม เอาไปใส่อะไรเนี่ยไม่ได้ ของกินของอะไรก็ไม่ได้ เขาให้ใช้ในทางการแพทย์เท่านั้นกัญชา แล้วก็มีคนถามว่า ทำไมในโทรทัศน์ มีคนเอาใบกัญชาไปใส่อาหารใส่อะไร เขา ทาง สาธารณสุขเขาก็ตอบมาว่า ต้องไปดูว่าเขาได้ใบมาจากไหน แล้วใบที่ได้มาเนี่ย เป็นหน่วยงานไหน มีใบเซอร์รับรองถูกต้อง ไหม ต้องไปตรวจสอบ หมายความว่า
หมายความว่าเราปลูกกัญชาที่บ้าน3ต้นไม่ได้
เราปลูกกัญชาที่บ้าน3ต้นไม่ได้
โดนปรับ
จับ โทษปรับหนักด้วยผมไปดูข้อกฎหมายมา2 ปี ถึง15 ปี ปรับ 200,000 ถึง2 ล้านมั้ง ถ้าใครไม่มีเงินก็ติดคุกไป ผมว่ามันเป็นการเปิดช่อง ให้เจ้าหน้าที่รัฐ ไม่รู้อันนี้ผมคิดเอาเอง แต่ที่เรารู้ทั้งหมดคือ อยู่ดีๆเราจะปลูกก็ไม่ได้อยู่ดี แต่งานเนี้ยที่จัดหลักๆคือกัญชงปลดล็อกทุกอย่าง และผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ที่ออกมาในงานคือผลิตภัณฑ์กัญชง
ไม่ใช่กัญชา
ไม่ใช่กัญชา กัญชา แทบจะไม่ได้ปลดล็อกเลย ผมผิดหวัง กับงานนี้มาก
กัญชงกัญชาแตกต่างกันยังไง
แล้วก็ ศึกษาข้อวิจัยมากัญชงบางคนถามกัญชงกับกัญชาแตกต่างกันยังไง กัญชง ลักษณะรูปร่างคล้ายกัญชาแต่กัญชงจะตัวสูงกว่าลำต้นจะสูงกว่า แล้วก็ใบมี7แฉกกัญชาใบมี5แฉก ทีนี้ ฤทธิ์ของกัญชง จะอ่อนกว่ากัญชา กัญชาจะมีสารตัวหนึ่งเรียกว่าสาร DSC หรืออะไรสักอย่าง กัญชา จะมีสารตัวเนี้ย เขาจะวัดกัญชงกับกัญชาเนี่ยโดยการเอาสารตัวเนี้ยมาวัด ถ้าความเข้มข้น เลย1ขึ้นไป เขาเรียกกัญชา ถ้าความเข้มข้นไม่ถึง1เขาจะเรียกกัญชง และทีเนี้ยผลิตภัณฑ์กัญชงที่ออกมาขายตามท้องตลาดได้เนี่ยเพราะว่ามันอ่อนกว่ากัญชา และอ่อนกว่าถึงขนาดไหน ในทางการแพทย์เนี่ย ในทางการแพทย์หรือใน ที่รู้กันเนี่ย ประเทศไทยก็สมัย 200-300 ปีที่แล้ว บันทึกไว้เป็นหลักฐานในตำรับยา แพทย์แผนไทยว่ากัญชามีคุณสมบัติระงับความเจ็บปวด ช่วยบรรเทาคือเป็นยาวิเศษพูดง่ายๆ สมัยสุโขทัยหรือสมัยก่อนเนี่ย พระมหากษัตริย์ไทยพระนารายณ์ทรงป่วยอันนี้ไปศึกษามาป่วยไม่มีวิธีรักษาจะตายอยู่แล้ว หมอหลวงก็เลยปรุงยาตำรับใส่กัญชาตัวเนี้ยให้พระองค์เสวย ก็ได้หายป่วยแล้วก็ทรงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน บันทึกไว้เป็นหลักฐาน ว่ากัญชามีคุณสมบัติ แบบนี้แบบนี้แบบนี้รักษาโรคนี้นี้สารพัดโรค ระยะเวลาผ่านมาก็มีกัญชา ใช้กินใช้อยู่ในประเทศไทยมาตลอดเลยตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาธนบุรี แล้วก็รัตนโกสินทร์ โอ้โหหลายร้อยปีมาก พอมาก่อนผมเกิด2ปีคือ2522 2522นี่ผมเกิด2524 2522เนี่ยอยู่ดีๆก็บอกกัญชา ผิดกฎหมายเพราะเราเอา ตัวอย่างจากต่างชาติ เขาระบุว่ากัญชาผิดกฎหมายก็มีโทษก็คือผิดกฎหมายเราก็รับกฎหมายเข้ามาทำระยะเวลาผ่านไปตั้งแต่22มา63ปีเนี้ย63เพิ่งปลดล็อกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่11เนี่ยปลดล็อกกัญชาบอกปลดล็อกกัญชา ว่ากัญชา ถูกกฎหมาย กัญชามีประโยชน์ไม่ได้ปลดล็อกพอไปดูข้อมูลจริงๆไม่ได้ปลดล็อกเลย
คนก็แห่ปลูกกันแล้วก็ถูกจับกัน
ให้ความหวังคนไทย ว่าจะให้ปลูก สุดท้ายก็เหมือนกับปิดความหวังอยู่ดี ผูกขาดอำนาจรัฐ ผูกขาดอยู่ที่รัฐบาลอยู่ผูกขาดอยู่ที่หน่วยงานของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือ เจ้าหน้าที่รัฐทั้งหมด สรุปแล้วคนไทยหมดโอกาสที่จะปลูกกัญชา ถ้าจะปลูกได้ก็ต่อเมื่อ ผ่านขั้นตอนที่ผมบอกมาทั้งหมด ก็คือรวมกลุ่มรพสต.ไปขอจดและการรวมกลุ่มในใบขออนุญาตปลูกกัญชาเนี่ยโอ้โหผมไปดูเงื่อนไขยากจริงๆมันยากจริงๆมันยากตรงที่ต้องระบุว่า มีคนซื้อชัดเจนแล้วซื้อต่อปีหรือต่อเดือนเนี่ยเป็นจำนวนเท่านี้ เพื่อที่จะมาผลิตเป็นยาเท่านั้นขายไม่ได้ แย่แล้ว ผมว่าแย่แล้ว
เขาก็ไม่ให้ถ่ายทำวิดีโอด้วยนะ
ผมเข้าไปใช่ผมเข้าไปในงาน เขาไม่ให้บันทึกภาพ ผมเอากล้องเอาอะไรไปบันทึกจะไลฟ์สดเขาก็ไม่ให้บันทึก เป็นหลักฐาน ผมแย่มากเลยผมเสียความรู้สึกกับงานจริงๆแล้วน่าจะตั้งชื่องานว่ากัญชงเสรีไม่ใช่กัญชาเสรี กัญชงทำไมเขาถึงมีผลิตภัณฑ์ทางกัญชงกัญชงคืออย่างนี้ต้องเข้าใจก่อนว่ากัญชาเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ากัญชา มีสารไอ้ DSC ตัวเนี้ยมากกว่าหนึ่งไอสารตัวนี้มันดียังไง สารตัวนี้ช่วย ถ้ามากกว่าหนึ่งคือช่วยระงับความเจ็บปวด ระงับความเจ็บปวดช่วยให้ ทำให้เราผ่อนคลายแล้วก็ทำให้เรามีความสุขไอสารตัวนี้ถ้ายิ่งมากยิ่งดี อันนี้เป็นที่เข้าใจ มนุษย์เราเนี่ยโลกเรามนุษย์เรา มนุษย์ทุกคน มีอยู่ข้อเดียวที่จะจำเป็นจะต้องใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้คือหนึ่งต้อง กินได้ นอนหลับ กินได้นอนหลับอันนี้คุณมีชีวิตต่อได้แน่นอนคนใดที่กินไม่ได้คนนั้นตายแน่นอน กินได้แต่น้ำเดี๋ยวก็ตายฉะนั้น กัญชามันสำคัญตรงที่ว่า มันช่วยเจริญอาหารมันช่วยให้คนใช้ผลิตภัณฑ์ทางกัญชาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหยอดกินหรือว่าเสพสูบเนี่ย มันช่วยคุณเจริญอาหารมีความสุขดำเนินชีวิตต่อไปได้หมายความว่ากัญชาเป็นยาวิเศษ แต่เราพอเราไปดูข้อกฎหมายเนี่ย มันเหมือนกับ เราเคยมีของดี เขาอยู่ดีๆเขาก็ห้ามไม่ให้เรามี ส่วนกัญชงไม่ต้องพูดถึงกัญชงอ่อนมาก กัญชงมีสาร DHC ตัวเนี้ย ไม่ถึงหนึ่งฉะนั้น ต่อให้ไปผสมกับอาหารผสมกับยาผสมกับอะไรก็แทบจะไม่มีผล แทบจะไม่มีผล ผมละงง งานนี้จัดมาทำไมก็ไม่รู้เพื่อเป็นการโปรโมท หาเสียงหรือมั้ง อันนี้ด่า <laughs> ท่านประธานนี่ <laughs> ล้อเล่น ไม่ได้ด่าเหน็บ ผมก็อยากให้ท่าน หาวิธีช่วย เกษตรกรหรือคนไทยให้มากกว่านี้ เพราะนี่มันคือการ โปรโมท แต่พอมา ศึกษาหรือข้อมูลจริงๆไม่ได้ช่วยเลย มันเหมือนการ ปิดมือปิดปากปิดทั้งหมดปิดช่องทางทั้งหมดที่จะรวยแล้วก็มีอีกข้อหนึ่งคือ กัญชาเนี่ย เป็นพืชธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างสรรค์มา ให้กัญชาปลูกในประเทศไทยและขึ้นสวยงามมากที่สุด คุณรู้ได้ยังไงว่า คุณเอาอะไรมาคิดว่าคนไทยจะปลูกกัญชาแล้วเสพกันอย่างสนุกสนาน โดยที่รัฐบาลจะเอาไม่อยู่ คุณรู้ได้ยังไงคุณเอาอะไรมาตัดสินคุณดูถูกคนไทยมากเกินไปหรือเปล่า ประเทศเราอุดมสมบูรณ์ ข้าวปลาอาหารปลูกกัญชาขึ้นดีที่สุดกัญชาประเทศไทยสยามซิกกัญชาที่คนต้องการมากที่สุดทั้งโลกแต่คุณห้ามคนไทยปลูก คุณมีหน้ามาคิดอีกนะว่าคนไทยปลูกแล้วจะ มอมเมาเยาวชนจะทำให้คนไทยติดกัญชา ศึกษาดูดีๆทั้งโลก กัญชาไม่ได้มีโทษ มีคุณด้วยซ้ำ คุณเอาอะไรมาบอกว่า คนไทยจะ มอมเมาจะเสพจะอะไรก็เลยต้องมีข้อกฎหมายตรงนี้มาจำกัดสิทธิ์เอาไว้ ผมว่าแย่มาก อันนี้ความคิดของผมนะครับ
ยาบ้ายังน่ากลัวกว่า
ยาบ้าน่ากลัวกว่า ทำไมผมรู้ว่ายาบ้าน่ากลัวกว่า เพราะผมดูดมาแล้ว <laughs> สมัยวัยรุ่นผมลองมาหมด ผมลองมาหมดจนรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ไลฟ์สดกัญชามีอะไรจะถามอีกไหม
หมดแล้วเลย
หมดแล้ว ถ้าใครมีอะไรสงสัยหรือจะถาม พิมพ์เข้ามาเลยหรือไม่ก็ ทักเข้ามาเลย
แสดงความคิดเห็น
ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยกด Subscribe ติดตามผมทั้งช่อง YouTube ยังไงก็ไม่เข้าใจอยู่ดีแล้วก็ช่องFacebook ก็คือประตูหน้าบ้านนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดใหม่อีก